ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะคะในคลิปนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากเลยสำหรับทุกคนนะคะที่ช่วยกันกดติดตามช่อง Cover Station Channel นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเข้ามาฟังเพลงก็ขอให้มีความสุขนะคะตอนนี้พิมพ์เองนะคะก็กำลังจะทำเกี่ยวกับไพ่ยิปซีทำนายดวงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะให้กับทุกคนอยู่นะคะก็จะทำนายเป็นรายวันนะคะแล้วก็รายเดือนแล้วก็เป็นรายปีให้นะคะสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ที่จะโพสต์ลงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงจัดทำไพ่ยิปซีอยู่นะคะเป็นไพ่ทาโร่นะคะที่พิมพ์จะดูแลเรื่องนี้แล้วก็ทำนายให้นะคะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาก็ขอให้มีความสุขนะคะในทุกวันรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ วันนี้จะมาทำนายนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชีวิตโดยทั่วไปนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ชีวิตโดยรวมแล้วนะคะ เป็น เอ่อ เป็นช่วงของชีวิตที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เริ่มต้นปีใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะ ได้เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ เป็นชีวิตโดยทั่วไปแล้วนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีความรักที่ดีพบเนื้อคู่นะคะ ส่วนโชคลาภก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะ ลูกน้องบริวารก็เป็น เอ่อ ลูกน้องที่น่ารักมากนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเป็นช่วงเดือนที่มีความสุขอีก อีกเดือนหนึ่งเลยนะคะ รายละเอียดนะคะสำหรับอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ต้อง ที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้การติดต่อนะคะจากสถาบันการเงินนะคะ ได้มีการตกลงทำสัญญากันนะคะสำหรับคนที่จะเดินเรื่องไปเดิน เอ่อ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือติดต่อการงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะได้เดินทางบ่อยหน่อยนะคะ ก็คือไปต่างประเทศหรือไม่ก็ไปสัมมนานะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ในอนาคตจะมีการเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จนะคะ ได้คู่ครองที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ พากันร่ำรวยนะคะ และผลสรุปก็คือว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็จะสุขสบายนะคะ มีข้าทาสบริวาร มีเงินทองนะคะ เปรียบประดุจคุณหญิงคุณนายหรือว่าคนที่สุขสบายนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต ที่ทำนายในเดือนนี้นะคะ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะทำนายนะคะเป็นชีวิตโดยทั่วไปของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณเองนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ จะไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดอันตรายใดๆไม่มีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็มีเทวดาปกป้องรักษาอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็จะมีการ ทานอะไรก็อร่อยนะคะ นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ชีวิตโดยทั่วไปแล้ว ตอนนี้หน้าที่การงานนะคะ เข้าขั้นเศรษฐีเลยนะคะ ก็คือเจ้านายนะคะ ก็เป็น สิ่ง เป็นคนที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้แต่โอกาส ให้แต่สิ่งดีๆกับคุณนะคะ สำหรับอดีตที่ผ่านมาคุณก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สำหรับตัวคุณเองนะคะ ก็คือมีความตั้งใจว่าจะเก็บเงินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเงินเลยนะคะ เป็นช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับทางด้านการเงินนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนเอ่อ คนอุปถัมภ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นเศรษฐีนี หรือไม่ก็เป็นตัวเราเองนะคะ ก็คือการงานการเงินดีมากๆ ให้ติดต่อกับทางผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงจะให้โชคนะคะ ทางด้านการงานนะคะ มาพูดถึงทางด้าน ความรักแล้วก็เนื้อคู่นะคะ สำหรับความรักแล้วก็เนื้อคู่นะคะ จะเข้ามาแบบมีให้เลือกนะคะ ก็ค่อนข้างว้าวุ่นเหมือนกันนะคะ ว่าจะเลือกใครก็ขอให้เลือกให้ดีนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องบริวารแล้วก็ลูกน้องนะคะ เอ่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เป็นถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ก็ถือว่ามีความรู้สึกที่เอ่อดีนะคะ คนที่อยู่ข้างๆก็ดีหมดเลยค่ะ มาดูเรื่องโชคลาภประจำเดือนมกราคมนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เอ่อมีกงล้อแห่งโชคลาภนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับโชคลาภเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ อาจจะมีลางสังหรณ์หรือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ โชคดีมากๆค่ะ แอดมินก็ขอจบคำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ